ครับกับสวัสดี FC งามๆนะครับ ก็ นำแนวทางคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันนะครับ ก็เริ่มต้นกันที่แอดหนูดีนะครับ 1 มิถุนายนนะครับ รัฐบาลไทยงวด 1 มิถุนายนนะครับของแอดหนูดีนะครับ เลขวิ่งนะครับให้ล่างนะครับให้ล่างมาก่อนนะครับเลขบนยังไม่มานะครับสำหรับแอดหนูดี ให้เด่น 9 หรือวิ่ง 9 นะครับ 93 94 96 98 99 นะครับเด่น 93 นะครับชุดเน้น 93 94 นะครับ 34 35 นะครับสำหรับ แอดหนูดีนะครับสำหรับสูตรเลขล่าง ขอบคุณที่รับชมเข้ามารับชมรับฟังนะครับนำแนวทางคอนเทนต์ดีๆมาฝากกัน อีกสถิติเลขที่ น่าติดตามน่าเชื่อถือนะครับ แอดเห็นทุกงวดนะครับแต่ไม่ได้ลง ให้ทุกท่านได้ดู ก็มีลงมั่งไม่ลงมั่งนะครับ ก็ขออภัยนะครับ สถิติที่ 3 งวดที่เข้านะครับเป็นเลขที่ไม่ต้อง เน้นเจ้าอื่นนะครับมีกี่สำนักที่มีกี่สำนักที่ให้เลขเข้าบ่อยมากที่สุดนะครับ อันนี้ไม่โฆษณาชวนเชื่อนะครับแต่แอดดูแล้วมันเข้าทุกงวดนะครับ เขาให้มาเป็นสถิติที่น่าเชื่อถือนะครับ ก็จับคู่นะครับงวดนี้ให้ 5 มี 6 มี 6 มี 5 มี 8 มี 9 มี 7 นะครับ5/6 เท่ากับ 5 กับ 7 เท่ากับ 8 กับ 9 นะครับ เลข 3 คู่นี้นะครับจับคู่วนนะครับ จับคู่ดีๆถูกทุกงวดนะครับมีเข้า 3 ตัวด้วยนะครับ แล้วก็มาดูสถิติเลขเด่นอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นเลขชุดนะครับ งวดที่แล้วให้เด่น 6 แต่ไม่เข้านะครับงวดนี้ให้เด่น 0 กับ 1 0 1 3 4 นะครับ เป็นเลข จนถึงงวดวันที่ 16 มิถุนาแล้วถึง 1 กรกฎาคมแล้วนะครับ เป็นเลขเด่นงวดที่แล้วลองเข้านะครับ สลับงวดนี้ให้เด่น นะครับ 0 กับ 1 นะครับ เราก็ไปใส่กับตัวที่เราชอบนะครับของเจ้าอื่นนะครับก็นำไปเป็นแนวทางนะครับ ก็น่าลงทุนนะครับ สำหรับนักลงทุนกระเป๋าหนักจัดไปนะครับ เรามาดู เลข ชุดเลขใต้น้ำนะครับงวดที่แล้วเข้าตรงนะครับนานๆจะนำมาเสนอสักทีหนึ่งนะครับ งวดนี้ก็ ให้ FC ทุกท่านได้ดูกันนะครับ เด่น 5 57 59 นะครับสลับถ้ำใต้น้ำนะครับ ขอบคุณแหล่งที่มาด้วยนะครับขอบคุณเจ้าของนะครับแบ่งปันข้อมูลที่มาให้แอดมินลงนะครับ เรามาดูสถิติศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับ ศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะครับให้มามี งวดที่แล้ว2งวด3งวดที่ผ่านมาเข้านะครับ1856ก็เข้า นะครับ สูตร ส่วนมากจะเข้าเลขล่างนะครับ งวดนี้ให้เด่น3 6 7นะครับ ไม่แน่อาจจะเป็นตัวบนก็ได้นะครับออก3ตัวเลยอาจเป็นไปได้นะครับ ล่างก็มี ถ้าเป็นเลขที่เขาจับคู่ให้ ก็มี32 35 39นะครับ62 65 69 72 75 79ยังติด79อยู่นะครับ ก็ นำแนวทางคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันนะครับมีสถิติน่าเชื่อถือน่าติดตามนะครับ เรามาดูแนวทางของ ยาโมออกศึกนะครับ จับคู่ให้นะครับขวามือก็เป็นชุดเลขเด่นตัวเดียวนะครับ9 6 7นะครับ54เลขล่างกัน59นะครับ ก็ชนกับยาโมออกศึกนะครับ59 58นะครับ45ก็ชนกัน35 36นะครับ03 05นะครับ58 59นะครับชนกันแล้วก็4554นะครับก็นำแนวทางคอนเทนต์มาฝากกันนะครับ เรามาดูเลขฟันธงนะครับ เลขเด็ดฟันธงนะครับเด็ดหรือเท็จประการใดก็ขอบพระคุณแอดมุกนะครับที่แบ่งปันข้อมูลมาให้ นะครับนำข้อมูลดีๆมาฝากกันนะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนวันหวยออกนะครับ ให้เด่น3กับ9นะครับสูตรเลขล่างของ แอดมุกนะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดู เอกชัยนะครับให้เลขมานะครับ มี ของอาจารย์เอกชัยนะครับ ส่วนมากจะมีเด่น7กับ เด่น7ซะเป็นมากกว่านะครับล่างก็59ชนกันอีกแล้ว5949นะครับ มาดูแนวทางของ นิตยสารเจ้านี้นะครับ ของแอดมุกนะครับ เข้าทุกงวดนะครับ สถิติที่ผ่านมา3งวดเข้านะครับ เรามาดูงวดนี้ให้เด่น0นะครับจะมี0ไหมนะครับเลขบน530นะครับ108 904 904นะครับ0308นะครับ สำหรับเลขบนนะครับ ก็แคปหน้าจอไว้ลองพิจารณากันดูนะครับ ถัดมาเรามาดูแนวทางของเลข VIP นะครับ02นะครับ59นะครับ38 49 07 89 นะครับเน้นมี 5970 นะครับกัน 8899 นะครับ ส่วนขวามือก็ เลขเจ้านี้นะครับงวดที่แล้วเข้านะครับสูตรเขียนมือนะครับงวดนี้เป็นงวดใหม่นะครับ51นะครับ6971นะครับสำหรับสูตรของอาจารย์ท่านนี้นะครับไม่มีชื่อนะครับก็ ขอบพระคุณนะครับที่แบ่งปันข้อมูลมาให้แอดมินลงนะครับ ก็นำแนวทางคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันนะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับ สูตร VIP ท่านนี้ก็ค่อนข้างแม่นนะครับ ก็งวดที่แล้ว หลุดนะครับ แต่แอดนำมาเสนอนะครับเป็นเลขที่ ช่วงนี้กำลังเป็นเลขที่ดังอยู่นะครับ ดังเงียบๆนะครับอาจจะโผล่ก็ได้นะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ0208ประมาณนั้นนะครับ เรามาดูแนวทางของแอดละเด่นนะครับ แอดละเด่นนะครับ รับประกันเลขวิ่ง3กับ4มานะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเจ้าตัวบอก นะครับถ้ามี3ก็34 35 36 37นะครับถ้ามี4ก็44 45 46 47ถ้า ตัวกันตัวหนึ่งก็จะเป็น54 55 56 57นะครับ สลับแนวทางของแอดละเด่นนะครับ นำแนวทางคอนเทนต์ดีๆมาฝากท่านผู้ชม FC ทุกท่านเลยที่ติดตามช่องปั่น Channel นะครับ ครับเรามาดูแนวทางของเลขเก่าศาลคำชะโนดนะครับก็เงียบไปนานนะครับไม่ได้ลง ให้ทุกท่านได้ดูเลยนะครับ สำหรับปีที่แล้วก็ดังเปี้ยงป้างนะครับเข้า3ตัวนะครับมาดูงวดนี้นะครับ สำหรับเลขศาลเก่าคำชะโนดนะครับ ก็ให้มี534นะครับ603นะครับ342นะครับ03 05 59 34นะครับยังไง34ก็เป็นเลขเด่นนะครับ ก็นำแนวทางคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันนะครับสำหรับเลขศาลเก่าคำชะโนดนะครับเงียบไปนานนะครับ เรามาดูแอดหมียันตรานะครับก็เข้ามาตั้งแต่05นะครับ เดี๋ยวให้ดูทุกท่านเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวติ๊กให้นะครับระหว่างช่องว่างตัวเน้นนะครับ มันจะออกบ่อยมากนะครับ สูตรเลขล่างของแอดหมียันตรานะครับ ช่องว่างระหว่างเลขที่เขาเขียนตัวเน้นให้นะครับ2ตัว ผัดลงมานะครับมี99 34 36ตรงนี้นะครับที่ออกบ่อยมากที่สุดนะครับ เลขล่างนะครับ ถ้าตัวเน้นไม่ออกนะครับย้ำถ้าตัวเน้นไม่ออก นะครับอาจจะเป็นตัวเน้นสับขาหลอกเจ้ามือก็ได้ นะครับ เลขการคาดเดานั้นยากนะครับ แต่ถ้าเป็น3ตัวเขาให้ มานะครับ496นะครับเลขสวยนะครับ9496นะแอดชอบอยู่นะครับ693นะครับ ครับนำแนวทางไปพิจารณากันดูนะครับ ที่ดูมาก็มีเลขของ แอดหมีเนี่ยครับที่เข้าต่อเนื่องช่วงนี้นะครับ เรามาดูซื้อหวยยังโยมของสลับเณรน้อยนะครับเจ้านี้นะครับงวดที่แล้วเข้า 9779 ตรงนะครับงวดที่แล้ว งวดนี้ให้มามี781นะครับ785 8118 78 87 7117 8558 ซื้อหวยยังโยมรวยนะครับก็ เป็น รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งเณรน้อยนะครับสลับ ของเณรน้อยอีกฉบับหนึ่งนะครับไม่ได้นำมาเสนอนะครับ ครับก็นำแนวทางมาฝากกันก่อนเข้าโค้งสุดท้ายรบกวนเวลานะครับของ YouTube เยอะเกินไปแล้วนะครับ อธิบายนานเกิน FC อาจจะเบื่อก็ได้นะครับ เรามาดู เลขของ อาจารย์ภูมินทร์นะครับ ก็ให้แนวทางรัฐบาลไทยมานะครับ งวด นี้นะครับ2ตัวนะครับ2ตัวเด่นนะครับมี6กับ9 9 5 5 6นะครับเป็นตัวเด่น นะครับที่วงกลมไว้ให้นะครับก็มี79 94 76 75 96 47นะครับ96ก็ตัวเด่น อีกตัวหนึ่งนะครับ95 95กับ6 5 6 6 5ก็เป็นตัวกลับนะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะครับคลิปหน้ามีข่าวสารยังไงก็จะนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ดูกันได้มาวิเคราะห์กัน คลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
Oh, light me up with a bright smile on now.